เมื่อกี้หนูตอบ
นะ
อันหนึ่งบวกหนึ่ง
เท่ากับสอง
หนึ่งบวกสอง
เท่ากับสาม
หนึ่งบวกสามอ่ะ
เท่ากับสี่
หนึ่งบวกสี่
เท่ากับห้า
หนึ่งบวกห้า
เท่ากับหก
หนึ่งบวกหก
เท่ากับเซเว่น
เซเว่นภาษาไทยว่า
เจ็ด
เออ
เอออันหนึ่งบวกหนึ่งบวกเจ็ดอ่ะ
เท่ากับแปด
อันหนึ่งบวกแปดอ่ะ
เท่ากับเก้า
หนึ่งบวกเก้าอ่ะ
เท่ากับสิบ
อันหนึ่งบวกสิบอ่ะ
เท่ากับสิบ
เออ
เออ
อันหนึ่งบวกสี่อ่ะ หนึ่งบวกสี่เท่ากับ
เท่ากับห้า
เออ
เออ อันหนึ่งบวกเจ็ดอ่ะ หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับ
เท่ากับแปด
เออ เอาใหม่สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายอ่ะยืนดีๆหนึ่งบวกสอง
ซาวาซา อาใส่
หนึ่งบวกสองเท่ากับเท่าไหร่
ดูก่อน เดี๋ยวใส่ให้
เฮ้ย
หนึ่งสองเท่ากับ
หนึ่งบวกสองเท่ากับ
เท่ากับสาม
เออโอเค
เออ
เก่ง